กองสามจัดแถว นิ่ง กองที่สามขออนุญาตทำการแสดงนะครับ
กองที่สามจะมาแสดงในท้องเรื่อง
พ่อนาคครับ
พ่อนาคเหตุการณ์จะน่ากลัวตื่นเต้นขนาดไหนเชิญรับชมได้ณบัดนี้
คนมือคนมือ
เอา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 นั่งให้ไปบ่องกลำกันตาล่วง
เอาพร้อมเร็วใครเล่นบ้างมามามา
ได้ได้แล้วได้
เอาถือไม้ให้กูถือไม้ ไม่จับ
เอาเร็วสับไพ่สับไพ่สับไพ่เร็ว
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สับไพ่
สะพายสะพาย
เอาเอาเร็วเร็วเร็วแจ๊แจ๊แจ๊เข้ามังแจ๊แจ๊แจ๊ อาชีพหลักครับปกเก้าสองเด้งนี่อาชีพผมทั้งนั้นเลย
เอาเต้นู่นนู่นนู่น
ไอ้ที่อยู่นี่มาจากเอ่อ มาจากหมอทองไมครู ก้านยาววิทยาครับ ก้านยาววิทยา มาจากชมพูทวีปครับเนี่ย เอาเร็ว เอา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 
เล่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 
เอาจับมือจับมือจับมือปากกาแล้วจับปากกาแล้ว
เอ้ย
ปากกาปากกา
เอาปอกปอกแล้วเอาลง
เอาบอส
โอ้
เอาเจ้ามือกินเรียบ
แล้วกันเว้ย
เรียบร้อย เอาระวังระวังตำรวจนะเว้ยระวังตำรวจนะเว้ย
ต้องแดงแล้ว
ระวังระวังตำรวจตำรวจตชดผมยังไม่กลัวเลย เออ
โอ้ยตำรวจ
เออตำรวจผมไม่กลัวเลยเอาวิ่ง
นี่แน่
วิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามา มา ยกมือขึ้นยกมือ ยกมือ
ยับ
จับมือ
ยับยับยับ
เร็ว
จับมาจับมา
ยับนี่แหละ
เออจับคุกเข่าคุกเข่า คุกเข่า
ไม่ได้เล่นนะ
บอกว่าคุกเข่า
ไม่ได้เล่น
เออ
ไม่ได้เล่น
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอีกแล้ว
บอกว่าต้องตามเจ็ดแม่
เป็นคนต้าแซ่ครูแหลงไม่ค่อยชัด
คนคนนี้ก็เล่นนะครับ
มาติดคุกข้ามาเล่นไพ่ไม่รู้เรื่อง
ติดคุกกี่ปีครับ
ผ่านไปสิบห้าปีเหมือนลับตา นักโทษได้กระทำความผิดคือฐานโทษคือเล่นไพ่ ได้สำนึกผิด อยากจะออกบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์คนนั้นจงเดินออกมา เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจน่าเลยเดี๋ยวใจ เอาเอาเอา
ใจนะเราเดี๋ยวใจ
เอา พระภิกษุ ผ้าจีวรอยู่ไหนแล้วล่ะ
เอาไปเลยไปเลยตรงนู้นที่ไป
ไม่ใช่อยู่ในภาษีเรื่องนู่น
เยี่ยของพี่ใส่ไม่ได้
ไอ้ไอ้พี่เบนพี่โตโน่ อ่ะขอจีวรหน่อยครับ จีวรจีวร
ทีมงานครับเอาจีวรมาหน่อยเร็ว
เอาวิ่งเร็ววิ่งเร็วพอนาควิ่ง มาแล้วมาแล้วดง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  เอาเอาเร็วเร็วเร็ว เอาหนึ่งผ้าหนึ่งผ้า ตอนนี้กำลังอุปชานาคนะครับ กำลังอุปชานาค
รอสักครู่
อุปชานาคจากชมพูทวีป ไปเอาพระไตรปิฎก
เฮ้ยไหนไหนเราเอามามา
ครูสารครับ ครูสารอยู่ไหนครับ
ตรงสีชมพูร่วมตรงสีชมพู
นู่น นู่น
นู่นนู่น
นู่น
ครูสารอย่าลืมเปิดซาวนะครับเปิดซาวแห่นาค ครูสารศูนย์แล้ว ครูสารครับ เปิดเพลงแห่นาคหน่อยครับครู เอานี้แหละได้แล้วได้แล้ว
พอแล้วเอานี่
เอาตั้งกระบวนตั้งกระบวนแห่นาค เดี๋ยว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 ต้องโหก่อนครูต้องโหก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวโหก่อน
โอ้โหก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันรับนะพอโหเสร็จนะ
โอเคเปล่าโอเคเปล่า
เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย อ่าตาตาแต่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  เอาไปเลย
ใครอยากได้บุญร่วมแห่นาคเลย
เออเอาเลยเอาเลย ใครอยากได้บุญได้กุศลมาเต้นแห่นาคได้นะครับ ลุกขึ้นมาเตรียมกันได้ เออเอาเลย ลุกขึ้นมาเตรียมกันได้นะครับลุกขึ้นมาเตรียมกันได้ เฮ้ย กูแค้นมานานแล้วเว้ยใครที่โบ้ยกูมาตอนลันไป ระวังนะ ระวังให้ดีอยู่บนหลังนะระวังให้ดีนะ เฮ้ยระวังเสีย เสียวุฒิมาแล้ว เอ้ยไม่ทันยิงที่ตายแล้ว บึ้ม ตายเรียบร้อย
ตายห้องแล้ว
เอา
ตายห้องแล้วหน้ากู
เอาเฮ้ย
กูนี่ตายห้องแล้วกูนี่
เสียวุฒิเสียเสียโบสเสียโบส เสียโบส เสียโบส แก้แก้กำลังใจ เออเมียเมียเมียอยู่ไหน มาเร็ว อายา ตบมือเลยสักนิดตะครับ เออ ที่รักขา ที่รักอ่ะ อีน้องนันทีอีน้องนันที น้องนันที น้องนันทีรักพี่โบ๊ทมากนะคะ น้องนันที น้องนันทีรักพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทรักน้องรักน้องนันทีไหมคะ
รักครับ
อายา รักน้องนันทีมากขนาดไหนคะ
รักมากๆครับ
ไอ้อา แล้วเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจสงสารคนตาย ขอคนสองคนมายกคนตายไปหน่อย เอาเก็บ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  เสียหมด อย่าลากเพื่อนอย่าลากเพื่อนยกดีๆแบกหามไปเลย แบกเลยแบกเลย แบกได้เลยแบกได้เลย เออศพคนนี้มันเดินได้แล้วนั่นน่ะ
ช็อตนี้ก็กับตา
โอ้ เอา เสียวุฒิเสียวุฒิมารับเมีย เออ ไปนู่นแหละข้างเสียโบ๊ทนู่นแหละ น้องน้องน้ำเคยมาเร็ว น้องน้ำเคยจ๋า เฮ้ย กูอยากได้คนผู้ชายคนนี้เป็นผัว โอ้ยคนนี้เหรออยากได้เหรอ
ไม่ให้ทำไม
เออ
ทำไม
มึงตบกันเลยเออ เพี้ย เพี้ย เพี้ยเออเออฮันแหละ ไอ้ยา เอ้ยเออ เสียวุฒเสียวุฒเอาปืนยิงเสียวุฒไอ้วุฒเอาปืนยิงเอาปืนยิงเออปังตายเรียบร้อยปังเออ พอตาย ที่รักขากลับบ้านกันค่ะ จบบริบูรณ์ขอเสียงตบมือให้กับกองสามหน่อยครับ